สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของพ่อท่านจรูญวัดเขาเมืองเก่าอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปิดตานะเพื่อนๆ เป็นปิดตามหายัน แล้วก็มีเหตุการณ์โบสถ์ลั่นนะครับ ก็เลยชื่อว่าปิดตามหายันโบสถ์ลั่นนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วผสมเงินยวงนะครับ สร้างประมาณหมื่นองค์นะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนที่พ่อท่านจะละสังขารสักประมาณ สามสี่ ปีนะเนี่ยนะครับ ทุกองค์ก็จะมีโค้ดและก็หมายเลขชัดเจนนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าพระปิดตามหายันนะครับ พ่อท่านจรูญวัดเขาเมืองเก่าพัทลุงนะครับ แต่ที่กล่องไม่ได้บอกพศไว้นะครับ อ่า ก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นปิดตาแบบนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดของ องค์พระปิดตามหายัน ที่จะสร้างโดยพ่อท่านจรูญดูนะครับ ตัวองค์พระนะครับก็จะเป็นปิดตา มีมืออยู่ทั้งหมดสี่ สี่มือนะครับเนี่ยนะครับสองมือแรกเนี่ยก็จะปิดอยู่ที่หน้า แล้วก็คุมใบหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวยันตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ และอีกสองมือเนี่ยก็จะ ไปปิดที่ทวารนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะมีตอกโค้ดนะครับ แล้วก็หมายเลข running number นะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันดูนะครับเพื่อนๆเริ่มจาก ด้านหน้าก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะถือว่าเห็นเป็นมือแล้วก็นิ้วชัดเจนนะครับ แบบนี้เลยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวยันตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวยันตัวนี้นะครับ แล้วก็มือก็จะไล่ลงมานะครับ แล้วก็ไปไปปิดอยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนปิดทวารนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่มือนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ เป็น running number นะครับ โค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ตอกลงไปนะ เนี่ยครับ เราจะเห็นความเป็น เหมือนร่างแหเล็กๆๆๆๆนะครับ อยู่บนพื้นผิวนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็จะตอกเป็นเลขไทยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเลขอ่า แปดเจ็ดสามสองนะครับ ตามที่กล่องเขียนไว้นะ เขาไม่เกินเลขนะครับ เพราะสร้างประมาณหนึ่งหมื่นองค์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูองค์นี้บ้างนะครับ นี่องค์นี้ ผิวก็จะไม่วาวเท่าองค์ที่แล้วนะครับ มีความ เหมือนโดนมือหรืออากาศไปแล้วนะครับ ก็จะมีความคล้ำลงไปนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ แต่ตรงส่วนที่อยู่ลึกก็ยังวาวๆอยู่นะครับ เป็นเงินยวงผสมนะครับ สูตรของวัดเขาอ้อนะครับ ที่มีกันมาตั้งแต่โบราณนะครับ และท่านก็สืบสายมานะครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมียันตัวนี้ตอกลงไป พื้นผิวเราก็จะเห็นเป็นเส้นตะข่ายเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ อยู่บนพื้นผิวนะครับ แล้วก็จะมีการตอก หมายเลขเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ เก้าศูนย์ศูนย์หก นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงพื้นจะมีเกล็ดเป็นแผ่นเนี่ยนะครับ เห็นไหม ไม่ชัด นะครับ เป็นเหมือน ร่างแหนะครับ ของ เนื้อเงินยวงนะครับ ปฏิกิริยาก็จะประมาณนั้นนะ เป็นพระปิดตาที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดพัทลุงเลยนะครับ จัดสร้างตามกระบวนการวิธีของ สายเขาอ้อพัทลุง โดยพ่อท่านจรูญวัดเขาเมืองเก่า ซึ่งเป็นสายเขาอ้อ และก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของท่านอาจารย์ปานนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักเขาอ้อในยุคเก่านะครับ เนี่ยนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ตอกโค้ดตอกเลขชัดเจนนะครับ สะสมง่ายนะ พระรุ่นใหม่ๆก็ดีหน่อยนะครับ จะมีโค้ดมีหมายเลขทำให้ ระบุอะไรได้ชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้างงก็เนี่ยครับที่กล่องก็จะเขียนบอกนะครับ ว่าเป็นปิดตามหายันนะครับ พ่อท่านจรูญวัดเขาเมืองเก่าพัทลุงนะอ่า และที่เห็นก็จะมีปิดตาของท่านก็มีหลายครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นแรกนะ รุ่นแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มือข้างหนึ่ง ขึ้นไปปิดที่หน้า อีกข้างหนึ่งก็มาปิดทวารนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยววันหลังเอาไว้ถ่ายอีกทีนะครับ วันนี้ เราดูเฉพาะรุ่นมหายันนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ขนาดก็กำลังพอดีพอดีเลยครับ น่าใช้นะ อ่า โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลงกล้องอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิป นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นชัดเลยนะ หมายเลขโค้ด อ่า เนี่ยนะครับ ผิวก็จะเป็น ตะข่ายตะข่ายละเอียดละเอียดอยู่ด้านที่ลึกที่สุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้นะ ลากันไปด้วยปิดตาของพ่อท่านจรูญวัดเขาเมืองเก่าองค์นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ